นะครับสำหรับวันพฤหัส ปางกลางคืนกับปางกลางวัน ปางกลางคืนนี่สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเวลากลางคืน
ตามติดตลอด
ส่วนปางกลางวันนี่สำหรับผู้เกิดวันพฤหัส เวลากลางเว้นนะครับ ส่วนวันอื่นนั่นสิมีอยู่ปางเดียวกลางเว้นกลางคืนเป็นปางเดียวเลยแต่วันพฤหัสนี่สิเป็นวันพิเศษนะครับ
<laughs> เดี๋ยว
สิมีอยู่สองปาง อากาศ ถ้าท่านจำก็ได้ว่าท่านเกิดกลางเว้นหรือกลางคืนก็ใส่ทั้งสองปางเลย <laughs> ทั้งปางกลางวันปางกลางคืนเลยนะครับ
ให้เขาสองคนก็ให้ อ๋อเดี๋ยว
อาจจะพาพี่น้องกำลังลั่งไหลมากครับโอ้อนุโมทนาสาธุเด้อ
สวัสดีครับสวัสดี
นะครับ เมื่อนี้มีแต่ผู้ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับมาหอดมาถึงแล้วก็ บูชาผ้าไตรบูชาดอกไม้ตามกำลังศรัทธา นะครับบูชาแล้วก็ นำไปเวียนรอบ เวียนประทักษิณรอบอุโบสถสามรอบครบสามรอบแล้วก็ขึ้นไปภายในอุโบสถนะครับไปที่ฐานผ้าไตร ไปปิดทองลูกนิมิตนะครับก่อนที่สิยอดผ้าไตรยอดดอกไม้ลงในสดืออุโบสถนะครับ เสร็จจากนั้นแล้วไปเชิญชวนมาตักบาตร108ตักบาตรประจำวันเกิดหรือท่านมีความประสงค์จะบูชาวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงปู่มหาตุลเตวิโย นะครับพระเกจิชื่อดังของเมืองไทยก็มาบูชาได้นะครับก็มีหลายรายการ นอกจากนั้นก็จะมีพระป่าลอยฟ้า นะครับให้ท่านได้ สามทางขึ้นสวรรค์ พระป่าลอยฟ้านี่เป็นการสามทางขึ้นสวรรค์เพื่อนว่า
ตอนนี้น้องๆก็มาอยู่ข้างหน้านะครับ
นะครับท่านมี100ก็ แลกเป็นแบงค์20มาได้หาแบงค์กับไม่เก็บต่อๆกัน
คนมาขอถ่ายรูป FC มาถ่ายรูปนะครับ
ให้มันได้ยาว นะครับ ตามความต้องการของเขานั่นแหละแทงยาวเท่าไรแห่งดีนะครับพระป่าลอยฟ้าเนี่ย นะครับแทงยาวเท่าไรแห่งดี ไปเชิญชวนเจ้าท่าพี่น้องนะครับหรือท่านอยากได้เสื้อ ทางวัดสว่างเรื่องแสงในจัดทับเสือสำหรับงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตให้เสือดีขึ้นนะครับ เป็นฟรีใส่นะครับมันต้องสีขาวท่านต้องการอยากได้เสือไปนุ่ง เวลาไปการไปงานนะครับไปวัดไปว่าไปจากนั้นจากเทศก็สามารถใส่ได้นะครับก็เป็นติดต่อทั้ง
ผมจะถ่ายรูปกับ น้องบอส
เจ้าหน้าที่ กติยุระนาบเดียวกันนี่นะครับ อยู่สายเดียวกันนี่ล่ะส่วนด้านหลังอุโบสถก็จะเป็นสอยดาวการกุศลนะครับ ท่านอยากไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับไปจับรางวัลไปใส่ไปสอยไปเชิญชวนด้านหลัง
มันจะได้ลูกโป่งด้วยเนี่ย
อุโบสถนะครับ
ซี่หาลูกโป่งแล้ว
ตรงที่ผมบอกอยู่นี่คือด้านหน้านะครับด้านทิศตะวันออก
อยู่บางหันแล้วยังก็จะได้ขาย
นะครับ
จ้างไว้โอ้ยน้องเลียนไปพุ่นแล้ว
ฝั่งตรงข้ามคือ
ไกลไปทั้งคุณแล้ว
ทิศตะวันตกเป็นด้านหลังอุโบสถนะครับ
บ่เห็นลูกโป่งเนี่ย ไปตามไปตาม
ถ้าท่านจะ สอยดาวการกุศลจะทำบุญด้วยกันสอยดาวการกุศลเชิญชวนนะครับด้านหลังอุโบสถ ตอนนี้แสงไฟสว่างไสว นะครับไปทั่ว สารทิศรอบทิศของอุโบสถนะครับ ให้ความสว่างไสวให้ความสวยงาม อารามตา คือกันกับ ดวงดาวที่ ส่องแสงสว่างเต็มท้องฟ้าอยู่ในขณะนี้นะครับ สวยงาม เป็นภาพที่หาได้ยากด้วยครับ พี่น้องมาแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพเก็บไปเป็นที่ระลึกเด้อ โอกาสที่ได้มา
แต่ม่วนแท้
ประชาสัมพันธ์อีกครับข่าวประชาสัมพันธ์อีกก็สำคัญเด้อ
อยู่หน้าห้านไปแล้ว
ประกาศประชาสัมพันธ์ถึงอปพล
ว่าแต่ตอนนี้ก็ถ่ายรูปได้
ทุกท่านที่มาถึงงานแล้ว
มีถ่ายรูปบ่
เพิ่นอยากให้ไปร่วมตัวกันอยู่จุดรักษาความปลอดภัย เต้นหน้าเวทีหมอลำนะครับ
นะ
เต้นหน้าเวทีหมอลำที่นี่เพิ่นตั้งเป็น
ไปย่างไป
จุดรักษาความปลอดภัยภายในงานนะครับ
ตามติดตามติด
เอาปพลเนี่ยเข้าไปกันที่ว่าพีเด้อปพลทางไหนที่มาวันแล้วเชิญเลยนะครับอาจจะร่วมตัวกันทุกคน เพื่อที่ได้ทำความเข้าใจและก็สร้างการสร้างงานกันนะครับให้ได้ปฏิบัติงานในภาคกลางคืน เวลากลางคืนมันติปฏิบัติงานยากกว่ากลางเว้นเด้ นะครับการดูแลความปลอดภัยจะต้อง สูงกว่าภาคกลางวัน นะครับ เพราะว่าพี่น้องซึ่งที่มา ทำบุญมาฟังล่ำ มาจากทั่วสารทิศ
ไปจังพุ่นขนาด
เพราะว่า คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นที่มีแฟนคลับทั่วเมืองไทยเลยครับ มีแฟนคลับทั่วเมืองไทย เป็นหมอลำคณะ เดียวที่มีผู้ติดตามสูงสุดในเมืองไทยในขณะนี้ครับ เรียกว่าแฟนคลับเพิ่นหลาย ฉะนั้นสถานที่เฮ้า ก็กว้าง ค่อนข้างแคบ คาดว่าเมื่อแรกนี่มองยืนก็คงเสียหายาก ฉะนั้นการดูแลความปลอดภัยให้ครับพี่น้องผู้มาร่วมงานก็ถือเป็นภาระหน้าที่ของพวกเรา นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากสภ.ภูเวียงเพื่อได้มาซอย รักษาดูแล นะครับอำนวยความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง
ให้ห้าห่วงเข้าสีห่วงได้เสื้อเลย
อยู่ภายในบริเวณอุโบสถนะครับตอนนี้ก็มีศรัทธาพี่น้อง หลั่งไหลมาทำบุญบ่ได้ขาดนะครับ
เรามายืน
เชิญชวนพี่น้องผู้ที่มาใหม่ หรือผู้ที่ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าภายในบ้านแล้ว กลับมาก็เชิญชวนนะครับมาทำบุญ ทำบุญนะครับบูชาดอกไม้บูชา ผ้าไตร นะครับตักบาตร108ตักบาตรประจำวันเกิด บูชา วัตถุมงคล นะครับรวมไปถึงเป็นเจ้าภาพพระป่าลอยฟ้า นะครับ เป็นการสร้างทางขึ้นสวรรค์ คนละ
ได้ฟรีหนึ่ง
ความสั้นสูงสุดนะครับสวรรค์เพิ่นว่ามีหกสั้นเนาะ ไล่ตั้งแต่สั้นจากตูมไป นะครับ สั้นจากตูมสั้น ดุสิตสั้นยามา สั้นดาวดึงส์ นะครับ สั้น เพียงหลักนิมมาลาเดดีสันปะละนิมมิตรวัสวัสดีนะครับจำเสื้อเพื่อให้ได้เราละลงเริ่ม เสื้อสวรรค์ก็ได้ <laughs> มีหกสั้น เอาไอ้สั้นสูงสุดคนละ นะครับ เชิญชวนศรัทธาพี่น้อง และเพื่อท่านใดที่ได้จอง บูชารูปบูชา ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ตุลเตมิโย
แห้งโพดแห้งโพด
ที่พระท่านได้มารับก็ให้มาติดต่อรับกับท่านกรรมการได้เลยครับหรือท่านที่ได้บ่ได้จองแต่ว่าอยากบูชาใหม่ ก็มาติดต่อได้คือกันนะครับติดต่อได้คือกัน
<laughs> รับเสื้อไป
มีใครอยากเล่นอีกไหมคะ
เออ
ตอนนี้เสียงจะมีหลายจุดนะครับเสียงจะมีหลายจุดทั้งกองด้วยการทั้งไฟสอยดาวเอาจะได้แค่เงี่ยหูฟังเอาเรื่องพี่น้องเข้า
อย่าบังกันอย่าบังกันขยับ
เงี่ยหูฟังเอา
ขยับกลางๆขยับขยับ
นะครับนี่เราเป็นว่าบรรยากาศของบุญของท่าน เป็นจังซี่แหละครับนี่เพิ่นเดินว่างานวัดเขาต้องเป็นจังซี่ งานวัด นะครับ ถ้าบ่แม่นจังซี่กับบ่แม่นงานวัด มันต้องมีเสียงหลายหม่องหลายจุด
อ่า
เชิญชวนนะครับให้พี่น้อง